แล้วก็ ตอนนี้รถก็ติดลม ติดลมแล้ว เหมือนเดิม โอ้ดูจากทาง นี่ก็ตกลงไป ในนี้ในนาข้ามบันได ออกไม่ได้ซะแล้ว คราวนี้ก็ต้องเดิน สัญญาณ อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีสัญญาณมือถือไม่มีอะไรเลย ต้องเดินอย่างเดียวครับ เดินออกไป ที่หน้าหมู่บ้านแล้วก็ หาสัญญาณ เน็ต โทรหา พี่ชิ เจ้าของโฮมสเตย์ให้มา ช่วยลากรถขึ้นหน่อย <laughs> สัญญาณมือถือ ตอนนี้ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น ไม่มีเลย ไม่มีสักขีดสัญญาณ เดินไปก่อน เดินไปก่อน ก็ ตอนนี้โชคดีที่ว่า เจอพี่ขับรถมาครับเราโบกรถเอาขึ้นมานะครับ ต้องโบกรถกลับโฮมสเตย์ครับตอนนี้ น่าจะมาไม่ถึงแล้วครับน่าจะย้อนรถกลับแล้ว
โอ้ยเจ็บตัว
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ผมครับพี่ผมครับ ให้ตายเถอะ ให้ค่าเชือกพี่ชีด้วย150 บาท
โอเค
เจ้าของรีสอร์ทนะที่เราพักอยู่ครับพี่ชิ ต้องขอบคุณพี่โจ้ด้วยครับลำบากพี่โจ้เข้ามาอีกนะ
น้องม้วนอะไรครับม้วนอะไรครับน้องขึ้นไปในรถแล้วครับ
ดึงไปไปไป ดึงดึง ดึงดึง เอาละครับรถออกแล้วตอนนี้
ไปอีก พอหลังจากไป นาขั้นบันไดมาสนุกมาก ถ่ายรูปกันสนุกสนานเลอะเทอะแล้วคันด้วยอะไรส่วนเวลานี้ก็ได้เวลา หมูกระทะ กินหมูกระทะกัน พี่ชิครับเจ้าของโฮมสเตย์เตรียมหมูกระทะมาให้2ชุด ไปดู
ลงไปไวจัง
ไฟมันแรง ผมเลยบอกว่า เรากินหมูกระทะรอบนี้เราได้เพื่อนใหม่สองคนครับ เป็นสาวๆข้างห้องครับ <laughs> เป็น น้องแอมนะครับน้องแอมแล้วก็น้องโมอานะครับ เป็นคนจากจันทบุรี
ไปขโมยดอกไม้ไปเอาดอกไม้ไหนมาอีก
ซื้อมาจาก
ซื้อ
ตลาด
ทำไมถึงซื้อ
ชอบ
นั่ง
แค่คน
คนว่าง
มานี่มานี่
นั่งนั่ง
ตัวนี้ป่ะที่แบบวอลแวร์อยาก
ตัวนี้
ใช่ไหม
ผมว่าผม
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวที่ชอบเลย
สายฝนหล่นลงจากฟ้า ฉันเฝ้ามอง นอกหน้าต่างนั้นยังคงเห็น เธอเต้นรำที่
ไม่มีใครเล่นเป็น เป็นไหมน้อง
ใบไม้โบกมือทักทาย สายลมเพื่อนเก่า ดังคืนวันที่เคยร่วงผ่าน วนกลับ คืน
เมื่อยามร้อนเดือนเมษา อ่อนล้าโรยแรง ดวงอาทิตย์ยังส่องแสงลอดไป ในความทรงจำ หมู่ใบไม้ ร่วงโรยปลิวไปตามสายลม นกตัวพ้นที่เคยชื่นชม หายไป ไม่กลับคืน เมื่อลมหนาวพัดโชยมา ค่ำคืนแสนนาน ฟังบทเพลงของดวงจันทร์กล่อมควันในยามนิท รา มีเรื่องราวของวันก่อนซ่อนอยู่ในแสงดาว ยังคงคิดถึงเธอเปลี่ยนไปเพียงฤดูกาล